เทปทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ มีทั้งแบบบัตรเติมเงินและเติมผ่าน ยู ไอ ดี ทั้งเกม พี ซี และมือถือ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันใน Ragnarok Classic นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำของสวมใส่นะครับผมสำหรับ Assassin Cross สายคิด้วยงบ สามสิบ เอ็ม กันนะครับผมสำหรับใครที่แบบอยากกลับมาเล่นใหม่นะครับผมอยากรู้ว่าซื้อของอะไรดีช่วงนี้มีของอะไรอัปเดตกันบ้างนะฮะยุคนี้สมัยนี้นะครับผมใส่อะไรกันแล้วนะครับสำหรับแอดคีเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้ดู damage กันก่อนละกันนะครับผม damage ตัวนี้นะครับอันนี้ยังไม่ได้เคลือบธาตุนะครับผมมาตีปลาปิเรนย่านะฮะ คีเบิลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมก็ถือว่า damage พอไปวัดไปวาได้นะครับผมพอเก็บเลเวลได้แบบสนุกสนานนะฮะนี่เลยครับผมซอยเข้าไปนะครับผม ซึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เนี้ยถ้าคุณเคลือบธาตุนะครับผมว่าน่าจะอยู่แต่แต่ประมาณ สองพัน ได้อยู่นะฮะ แล้วก็ เอ ช พี ดี ตอนนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปด หรือหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านั่นแหละเดี๋ยวดูให้อีกทีหนึ่งนะครับผมตอนที่ไปดูพวกของสวมใส่นะฮะแล้วก็เรื่อง cri rate นะครับผมตัวนี้เนี่ยยัง cri rate ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเพิ่งอัพ luck ไปได้ประมาณ สี่สิบห้า หน่วยแค่นั้นเองนะฮะนี่ครับตีเงือกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะก็ถือว่าเล่นเก็บเลเวลแบบสนุกๆนะด้วยงบ สามสิบ เอ็ม นะครับผมคือไอ้งบตัวนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปอยู่ที่กาต้าซะเยอะนะครับผม กาต้ากับรองเท้าอาจจะแพงหน่อยนอกนั้นเนี่ยอันนึงก็ประมาณ M สอง M แค่นั้นเองนะครับผมฟังเสียงคีกันสะสมใจไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูพวก status กันก่อนแล้วกันนะครับผม สำหรับ status ตอนนี้นะครับผมตอนนี้เนี่ยเป็น Assassin Level แปดสิบ นะครับผมก็มี Strength สามสิบเอ็ด ซึ่งกำลังอัพอยู่เลย AGI เก้าสิบเก้า นะครับผม ซึ่ง AGI เก้าสิบเก้า เนี่ยตอนนี้ เอ พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่นะครับผมแบบขาดอยู่นิดเดียวนะครับได้ เอ บี เนี่ยน่าจะได้หนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้นะครับ อ่าเดี๋ยว test เอ บี แป๊บ อ่าเห็นไหมได้ เอ บี อันนี้คือ เอ บี level เจ็ดด้วยนะยังได้ตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบเลยนะครับผมแล้วก็ของผมเล่นเป็น dex หนึ่งเลยนะครับผม cri แท้ dex หนึ่งนะครับ luck อยู่ที่สี่สิบห้าหน่วยนะครับผมตอนนี้เนี่ย cri rate อยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าที่มันเป็นสามสิบห้าเพราะว่ามันเป็น buff กอรีของ วี พี ซึ่งหมดแล้วเนี่ยก็เหลือยี่สิบห้านะครับผมซึ่งก็อาจจะสังเกตว่าเอ้ยทำไม cri แค่ยี่สิบห้าแต่ทำไมมาดู cri ตลอดเลยขนาดนี้นะครับผมเพราะว่าผมใส่การ์ดที่มันทำให้ cri เผ่าปลาเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งไอ้ตัว cri เผ่าปลาเนี่ยมันไม่แสดงในหน้า status นะครับผม มันก็จะกลายเป็นสิบห้า บวกกับยี่สิบห้าก็กลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับการ cri เผ่าปลาก็ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ถ้าไม่พอนะครับผมเดี๋ยวเราไปกดยาเพิ่มได้มันเป็น มันมียาอ n นูนาเฟลเดเซิร์ตอันหนึ่งที่ได้ cri บวกเจ็ดสิบนาทีนะครับผมอันนั้นก็อันละประมาณสัก แปดเก้าพัน Zeny ก็กดมาได้เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับสำหรับ skill นะครับผม skill ตอเมโจเนี่ย Double Attack สิบ Improve Dodge สิบ Steal สิบ Hiding แปด Envenom สิบนะครับ Detoxify หนึ่งนะฮะพอเป็นแอดนะครับผมก็กด Kata Mastery สิบ ได้เลยนะครับผมที่เหลือเนี่ยอัพตามใจชอบเลยของผมเนี่ยชอบอัพ Enchant Potion สิบ เอาไว้เคลือบนานๆหน่อย แล้วก็มี Grim Tooth เอาไว้เผื่อมุดกิมนะครับผม Right Hand Left Hand เนี่ยจริงๆไม่มีผลกับกาต้าเลยครับผมไม่อัพก็ได้นะ อันนี้ผมแค่อัพขำๆเฉยๆนะครับผมคือมันไม่มีผลอะไรเลย มีผลอยู่อย่างเดียวก็คือคุณใส่อาวุธสองมือแล้วตีธรรมดานะครับซึ่งเราก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้วผมอัพทิ้งไปงั้นเองนะฮะเพราะว่า skill อื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าอัพเลยนะครับสำหรับของสวมใส่นะครับผมในงบ สามสิบ เอ็ม ของเรานะครับก็เริ่มต้นด้วยนี่เลยครับผมหมวกหวีนะฮะ หมวกหวีเนี่ยอันนี้ผมซื้อมา หนึ่ง เอ็ม นะครับความสามารถก็คือได้ crit rate หก หน่วยนะครับผมก็แอดคีมันต้องคีอ่ะถ้ามันไม่คีมันจะกากนะครับผมอันนี้ก็ซื้อมานะครับ หูซิกันอันนี้มันเป็นหูที่ได้จาก Daily Login เดือนที่แล้วนะครับซึ่งถ้าใครมาตอนนี้เนี่ยถ้าวันที่ดูคลิปนี้อยู่นะคุณจะเป็นอีกหูหนึ่งชื่อว่าหู Little El Ear ซึ่งสามารถไปดูคลิปได้เลยนะครับผมวิธีการเอาเนี่ยนะฮะตอนนี้ เอ็น พี ซี น่าจะย้ายไปอยู่ที่ห้อง Cash Shop แล้วห้องแว่นดำนะครับผม Little El Ear จะได้ เอ พี ดี ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าซิกันได้ เอ พี ดี หนึ่ง หน่วยซึ่งซิกันดีกว่าแต่ว่าคุณมาดูคลิปนี้เนี่ยมันก็เป็น Daily Login ของเดือนนี้แล้วไงนะครับผมมันย้อนกลับไม่ได้อะนะฮะ อันนี้ก็บอกไว้เฉยๆนะถ้าใครมีซิกันก็ใส่ซิกันถ้าใครไม่มีก็ใส่ Little El Ear ที่มันแจกของเดือนนี้ก็ได้นะครับถ้าถามว่าเอ้ยใส่กับไม่ใส่ต่างกันแค่ไหนก็ต่างกันหนึ่งหน่วยนั่นแหละจากหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับผมก็ตีช้าลงนิดนึงนะครับผมแต่ก็ยังถือว่าเร็วอยู่ดีนะฮะต่อมานะครับผม Golden Fish นะครับหรือว่าปากปลานะครับปากปลาเนี่ย หกจุดห้า เอ็ม หรือบางทีอาจจะเจอในราคา หก เอ็ม นะครับความสามารถก็คือ All Status สองครับผม Attack บวกสิบ M Attack บวกสิบนะครับหลักๆเนี่ยต้องการ Attack กับ All Status นี่แหละเราจะได้มาเพิ่ม เอ จี อีกนิดนึงเอาไว้ปั๊ม เอ พี ดี นะฮะต่อมาส่วนเสื้อนะครับผมส่วนเสื้อเนี่ย มันเพิ่งอัปเดตมาน่าจะมาปีที่แล้วนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่ด้วยนะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเล่นในกิจคุณจะมีของอยู่แล้วไงนะครับผมแต่ว่าถ้าเล่นนอกกิจเนี่ยก็แนะนำอันนี้เลยครับ Golden Attack Upgrade Clothes นะครับผมมันจะมีเพิ่ม Max เอช พี Max เอส พี นะครับ เอ จี หนึ่ง Strength หนึ่ง Wit หนึ่งนะครับผม M Def ให้ด้วยแล้วก็ถ้าตีบวกห้าได้ Def เพิ่มขึ้น Max เอช พี เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะถ้าใส่คู่กับตัวเสื้อทอง มัฟทองแล้วก็รองเท้าทองนะครับ Attack เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า หน่วยนะครับแล้วก็ถ้าผลรวมของไอ้สามชิ้นที่พูดมาเมื่อกี้นะครับผมครบ ยี่สิบเอ็ด ก็คือตีบวกเจ็ดซึ่งเสื้อตัวนี้ตีบวกเจ็ดง่ายมากๆนะครับผมแต่ว่าในการตีบวกเนี่ยคุณต้องเป็น high class ก่อน ดังนั้นเนี่ยผมเป็นแค่แอดธรรมดาก็เลยแค่หยิบเสื้อมาใส่เฉยๆนะฮะถ้าตีบวกรวมกันยี่สิบเอ็ดเนี่ยคุณจะได้ เอ พี เพิ่มขึ้นได้ crit damage เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมอ่ะแต่อันนั้นเป็นเรื่องของ high class ไงเอาไว้เดี๋ยวเป็น high class แล้วเดี๋ยวมาบอกแล้วกันนะครับผมวิธีการแลกเสื้ออันนี้นะครับผมเสื้อเนี่ยตีมูลค่าไปก่อนได้เลยว่าประมาณ ห้าร้อย เค นะครับผมในการแลกเสื้อเนี่ยให้คุณเข้าไปที่ Eden Teleport นะมันจะอยู่ตามเมืองต่างๆเป็นโนวิดหัวขาวๆเนี่ยนะครับพอเข้ามาปุ๊บนะครับผมให้คุณสมัคร Eden หัวสีม่วงคนนี้นะครับเลือกเข้าร่วมนะครับคุณจะได้ตัวแบชอันนี้มานะครับผมตัวเสื้อสีทองอันนี้นะครับผมจะใช้เหรียญ Eden จำนวน ห้าสิบ เหรียญในการแลกนะครับผมซึ่งเหรียญเนี่ยมีวิธีหาอยู่สองวิธีหนึ่งคือทำ quest ป้ายเลเวลเจ็ดสิบขึ้นไปนะครับผมซึ่งป้าย quest เนี่ยมันอยู่ในห้องนะครับคุณเดินเข้าห้องไปก่อนนะฮะแล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายมานะครับ ตรงนี้เนี่ยป้ายเจ็ดสิบอยู่ตรงนี้เลยนะฮะอ่าถ้าเป็น quest พวกเจ็ดสิบขึ้นไปเนี่ยคุณจะได้เหรียญอีเดนเป็นการตอบแทนนะครับส่วนวิธีที่สองนะครับในการได้เหรียญอีเดนนะครับก็คือเอาหมวกไข่นะครับหมวกไข่พวกเนี้ยนะครับผมเอาไปแลกใส่ตู้นะครับผมจะได้เหรียญอีเดนมาห้าเหรียญนะครับผม ซึ่งหมวกไข่อันเนี้ยจริงๆอ่ะมันได้ทุกคนวิธีการก็คือคุณสร้างตัวใหม่เข้า Training Ground มันจะแจกชุดอุปกรณ์เริ่มต้นมันก็คือหมวกไข่อันนี้แหละนะครับผม เมื่อคุณออกจาก Training Ground คุณก็แค่เอาหมวกไข่มาแลกเป็นเหรียญอีเดนแล้วก็ฝากคลังไว้นะครับผม แล้วก็ลบตัวทำใหม่วนไปเรื่อยๆนะครับผมก็คือเป็นการแบบสร้างตัวเอาหมวกไข่โยนใส่คาฟ้าลบตัวทิ้งอะไรแบบนี้นะครับหมวกไข่เนี่ยเอามาขายได้แบบนี้เลยอันละห้าหมื่น Zeny นะครับ แต่ว่าถ้าแลกเป็นเหรียญแล้วเหรียญขายไม่ได้นะเหรียญฝากคลังได้อย่างเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวแลกให้ดูนะครับผมวิธีการแลกนะฮะคุณต้องมีหมวกไข่ก่อนนะครับผมก็ถ้าซื้อกันเนี่ยราคาหน้าฟาร์ม ห้าหมื่น นะครับผมพอมีหมวกไข่เสร็จปุ๊บคุยกับตู้ในอีเดนนะครับ เลือกข้อที่สามนะครับผมแล้วก็เลือกต่อไปนะครับ คุณก็จะได้เหรียญอีเดนมาห้าเหรียญในการแลกนะครับหมายความว่า ไอ้เสื้อตัวนี้มันใช้ห้าสิบเหรียญก็คือใช้ประมาณ หมวกไข่สิบใบนะครับผม ห้าแสน นะครับในการแลกนั่นเองนะฮะ วิธีการแลกเสื้อทองนะครับผมให้เข้าไปด้านในนะฮะ แล้วก็เดินออกด้านขวามือ จะเจอกับพนักงาน จี ที นะครับผมตัวนี้แหละเป็นตัวแลกของนะครับผม ของเซตหนึ่งจะเป็นเซต Attack นะครับผมอันนี้มีมัฟมีรองเท้ามีเสื้อมีแหวนนะครับผม ส่วนอีกอันนึงเซตที่สองนะครับผม จะเป็นเซตของฝั่งเวทมนต์นะครับผมมีรถไล่อะไรพวกนี้ให้นะฮะส่วนอันที่สามจะเป็นอาวุธนะครับผมอาวุธทองทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะครับผมอาวุธเนี่ยใช้หกสิบเหรียญส่วนชุดเนี่ยใช้แค่ห้าสิบเหรียญนะครับแต่ว่าตัวแหวนนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบซึ่งเราเนี่ยเอามาแค่ตัวเสื้อก็พอนะครับและส่วนวิธีตีบวกนะครับผมมันต้องคุยกับไอ้ Golden Enchanter แต่ว่ามันต้องเป็น high class ก่อนมันถึงจะตีบวกได้นะครับผมถ้าตีบวก เอ บี ซี ตัวนี้นะตีบวกติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใช้เหรียญอีเดนบวกอีลูบวกเงินนะครับตีบวกติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตี high class ไง ตอนนี้ก็เลยใส่เป็นแบบบวกศูนย์ไปก่อนนะครับผมใช้ชั่วคราวไปก่อนต่อมาอาวุธของเรานะครับผมอาวุธของเราเนี่ยใช้เป็นกาต้าใส่การ์ดงูดำเพื่อให้มันติด double attack นะครับผมเซิร์ฟนี้นะครับสามารถคีเบิลได้นะเผื่อใครไม่รู้นะครับดังนั้นเนี่ยแอดคีเบิลนี่แหละเล่นง่ายโหดสุดแล้วนะครับผมส่วนการ์ดอีกใบหนึ่งใส่ซิโดล่านะครับผมคี damage บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่สองใบเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับอันนี้เป็นงูดำหนึ่งใบซิโดล่าสองใบนะครับก็ก็ใส่จูบวกเจ็ดเอานะครับจูเนี้ยน่าจะประมาณ สิบ เอ็ม นะครับผมอาจจะถูกกว่านั้นด้วยนะครับผมลองเช็คในตลาดดีๆแล้วกันนะฮะต่อมามัฟหนอนนะครับผม Giant God Giant God Snake Skin นะครับผมมัฟหนอนเนี่ยแนะนำว่าหาออฟประมาณ AGI บวกสิบนะครับผม AGI บวกสิบอันที่ผมซื้อมานะครับอยู่ที่ประมาณ สองหรือ สาม เอ็ม เนี่ยแหละนะครับผมถ้าดวงดีๆอาจจะเจอประมาณ เอ็ม หนึ่งก็มีนะฮะวิธีดูเนี่ยคุณก็ search นี่ Giant God นะครับผมเว้นวรรค God นะฮะแล้วก็ไล่ดูเลยครับผมเพราะว่ามันเยอะมากๆนะครับอาจจะเสียเวลาดูหน่อยแต่ว่า ถ้าได้ของถูกก็คุ้มนะฮะเวลารวมนะคุณรวมตรงนี้นะครับผมอันนี้หกใช่ไหมอันนี้สามก็กลายเป็นเก้าแล้วก็ไอ้เม็ดเนี้ยมันได้อีกหนึ่งคือคิดไปเลยว่าหนึ่งอ่ะเพราะว่าเราไม่ตีบวกแปดอยู่แล้วนะครับผม ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือ เก้า แล้วก็บวกหนึ่งก็กลายเป็น สิบ หน่วย เอ จี สิบ หน่วยนะครับผมซึ่ง เอ จี สิบ หน่วยเนี่ยเยอะมากๆเลยนะราคาถูกมากด้วยไอ้มัฟหนอนอันนี้นะครับผมมัฟนี้ผมซื้อมา สามจุดสอง เอ็ม นะครับ แล้วถ้าใครเก็บปิรันย่าแบบผมก็คือเก็บกับมอนประเภทปลานะครับผมก็จะมีการ์ดโลวีนให้ใช้นะฮะ เอามาชดเชยเรื่อง crit rate ของเรานะครับการ์ดโลวีนเนี่ยได้ฟรีบวกห้า Perfect Dodge บวกสามนะครับโจมตีมอนธาตุน้ำแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งมอนธาตุน้ำเนี่ยคุณสามารถเอาไปตีได้ทั้งบาบิลันนะครับผมเคใหญ่นะฮะแล้วก็ตัวปลาปิรันย่าที่ผมตีอยู่นะครับผมแล้วก็ crit rate บวกสิบห้าเมื่อตีมอนประเภทปลาด้วยนะครับผมอันนี้แหละที่บอกว่าสิบห้าตรงนี้เอาไปรวมกับยี่สิบห้าได้ถ้าคุณตีมอนประเภทปลานะครับกลายเป็น crit สี่สิบนะครับผมของดีราคาถูกการ์ดใบละ สี่ร้อยเค นะครับผมต่อมารองเท้านะครับผมรองเท้าเนี่ย temp AGI บวกสามนะครับผมใช้ออฟนี้ครับผม เอ ดี สี่ หรือว่า เอ พี ดี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองส่วนออฟเม็ดที่สามอย่าไปทำนะครับผม เพราะว่ามันมีทั้งออฟดีออฟเสียนะครับผมออฟดีก็คือแพงไปเลยออฟเสียก็คือเน่าไปเลยอะนะฮะ ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าซื้อแค่บวกสาม temp AGI เอ ดี สี่ ก็พอเอาแค่ออฟนี้พอนะครับรองเท้าเนี่ยอยู่ที่มัน แปดถึงสิบ เอ็ม แล้วแต่ว่าเจอเวลาไหนแหละนะฮะซึ่งถ้าเรากด AGI เก้าสิบเก้าเนี่ยคุณจะได้ เอ พี ดี เพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยด้วยดังนั้นเนี่ยแอดตัวนี้ก็เลยกด AGI เก้าสิบเก้าก็คือเน้น เอ พี ดี นั่นเองนะฮะ Novice Belt อันนี้ได้ตอนสร้างตัวนะครับมันได้ อี พี เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันทำให้เราเก็บเวลง่ายขึ้นนั่นแหละ ก็เลยใส่อันนี้ค้างไว้นะครับต่อมาสิ่งที่ดีที่สุดในช่วงนี้นะครับก็คือประดับดอกไม้นั่นเองนะครับผมของดีราคาถูกนะฮะของผมเนี่ยเลือกมาเป็นออฟ เอ จี ห้า เอ พี ดี หนึ่งหน่วยนะครับผมอันนี้ซื้อมาประมาณสามล้านนะฮะถ้าเป็นพวกออฟสวยๆนะผมออฟสวยสุดของสายโจมตีก็คือ Attack ยี่สิบแล้วก็ เอ พี ดี หนึ่งหน่วยนะครับผมอันนั้นเนี่ยจะแพงมากๆเป็นแบบเกือบสิบล้านอะนะครับผมแต่ว่าเราเน้นเน้น เอ พี ดี นะครับผมเน้นเอามันอย่างเดียวนะครับก็เลยเป็น เอ จี ห้า เอ พี ดี หนึ่งนะครับส่วนคอร์สนะครับผมคอร์สเนี่ยเป็นคอร์ส Shadow ดำนะครับผมซึ่งคุณจะได้ตอนสร้างตัวละครอยู่แล้วถ้าคุณเปลี่ยนอาชีพใน Training Ground นะ คุณจะได้คอร์สมาครบชุดอยู่แล้วแต่ว่าตัวคอร์สเนี่ยมันไม่ค่อยเพิ่มอะไรเท่าไหร่ มีดีอย่างเดียวเลยนะครับผมก็คือเจาะเกราะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะก็ใส่มาเน้นเอาเจาะเกราะเพราะว่าแอดของเซิร์ฟนี้นะครับผมมันเป็นระบบใหม่ critical ไม่เจาะเกราะแล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีค่าเจาะเกราะแบบเนี้ยก็ใส่มาเราจะได้ตี cri แรงขึ้นนั่นเองนะครับโอเคครับทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็น Assassin Cost งบ สามสิบ เอ็ม นะครับผมรวมๆมาเมื่อกี้ที่พูดมาเนี่ยมันจะประมาณ สามสิบเอ็ดจุดหก นะครับผมแต่ว่ามันมีสวิงอยู่ไงนะครับผมก็เลยเผื่อๆไว้ว่าตีกลมๆว่า สามสิบ เอ็ม นะครับผม damage เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย แต่ว่า strength มันแค่ สามสิบเอ็ด เองไงเลเวลแค่ แปดสิบ ถ้าเลเวลสักเก้าสิบกว่าๆเนี่ย strength น่าจะอยู่ที่ประมาณสักเจ็ดสิบอ่ะผมว่าตอนนั้นน่าจะตีมี สองพัน ขึ้นไปอ่ะนะครับผมยังไม่เคลือบเลยนะแค่ สองพัน เปล่าๆเลยอ่ะนะครับผม ก็ถือว่าเล่นง่ายเล่นสนุกแล้วนะฮะโอเคครับสำหรับใครที่มีอะไรแบบของอันไหนตกหล่นไปจะแนะนำนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะฮะเพราะว่า ของเดี๋ยวนี้มันของเยอะมากอ่ะบางทีผมก็ตามไม่ทันเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็พยายามแบบอัปเดตของใหม่เท่าที่แบบรู้จักมาแล้วนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ